เราอยู่ในฝั่งที่เป็นเขียวๆอยู่ของเราดีๆนะ แต่เดี๋ยวเรากำลังจะไปด้านหน้าครับ ที่ท่านเห็นภูเขาสีขาวที่อยู่ด้านหน้า อันนั้นคือบริเวณของ andermatt นะครับ เป็นบริเวณของ andermatt ที่เรากำลังจะไป
มี
กำลังจะไปเจอหิมะอีกแล้วนะครับ
ช่องน้ำตกเยอะเลย
แล้วก่อนจะเข้าไปเนี่ยไออุโมงค์ที่ผมบอกชื่อว่าอุโมงค์ก๊อตทาร์ด
เข้าอุโมงค์ละ ออกจากอุโมงค์ก๊อตทาร์ดมา จะเข้าสู่ andermatt เมืองชุมทาง จากที่ร้อนกลายเป็นหิมะ จะเห็นสะพานหินโบราณ วิ่งแค่ไม่กี่กิโลถึงสิบกว่ากิโลเปลี่ยน โอ้โน่นน่นรถไฟ รถไฟกำลังลง อืม อืม เส้นทางไต่ภูเขาขึ้นไปเรื่อยๆ
สะใจไหมครับ
โอ้โห
เมื่อเช้าเขียวขจีเลยเนาะ โอ้โห นี่เรามาตรงเรามาที่ไหนเนี่ย <laughs> อันนี้เรากำลังขึ้นมาบนเทือกเขาแอลป์อีกแล้วนะครับ
สถานีรถไฟ andermatt หิมะตก ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์กันหนาวกัน หิมะตกมาก